ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่ สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-453-3087 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ID Line นะครับ 095-453-3087 นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็วันนี้เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกเนี่ยเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เนี่ยจัดสร้างโดยหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ สมัย 2400 กว่าๆนะครับ องค์นี้พระสวยนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองผสมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ FC นานๆจะได้นะครับของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ผิวพายเงินสวยๆนะครับนี่ เดิมๆนะครับกระแสโลหะเก่ามากนะครับองค์นี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่องกันทั้งวันแน่นอนนะครับถ้า FC ท่านใดได้ไปนะครับนี่ เดิมๆสวยๆนะครับได้มาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้เลย นะครับเก่าจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงสวยๆนะครับน่าเช่าหามากนะครับ แบ่งปันให้เอาไว้ศึกษานะครับ เอาไป 500 บาทนะครับ องค์นี้เอา 500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่1นะครับ FC ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ ต่อมารายการที่2นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ดูนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเปิดโลกนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญ ลมมันปูนะครับปี 2532 อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพระสวยอีกหนึ่งรายการนะครับ ที่วันนี้ได้มานะครับพี่เห็นไหมเขียนว่าวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้ได้มาแบบว่าพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ FC ครับนี่เดี๋ยวแบ่งปัน FC กันไปนะครับเอาไป 500 บาทนะครับนี่สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ 500 บาทนะครับ500 บาท สวยงามคลาสสิกนะครับรายการที่2นะครับปูดู ต่อมา <coughs> รายการที่3นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพระปิดตาใบโพนะครับพี่ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพระขนาดจิ๋วนะครับ ขนาดปลายเล็บมือได้นะครับพี่แล้วดูด้านหลังนะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วมียันแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เนี่ยนานๆเจอเลยนะครับ ได้มาสภาพสวยนะครับ วันนี้1รายการนะครับปิดตาใบโพนะพี่นะขี้บงขี้เบ้ารอยช่อยังอยู่นะครับ จัดไป 500 บาทนะครับ FC แบบนี้เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครไวใครได้นะครับ บอกได้แค่นี้นะพี่นะ รายการที่3นะครับ500 <coughs> ต่อมารายการที่4นะครับจะเป็นเสือนะครับของหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ FC อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นรุ่น 1 รุ่น 2นะครับก็ยังแยกไม่เป็นนะพี่นะแต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อวงแน่นอนนะครับมีจานอักขระเนี่ยต่างๆค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสวยเดิมๆเลยครับพี่ๆครับองค์นี้ ใครอยากได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสายด่วนสายตรง 095-4533087 นะครับตัวนี้สวยล่ำนะครับสมบูรณ์สุดๆนะพี่นะ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะครับเอา500 บาทนะครับ FC รายการที่4นะครับต่อมารายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองสภาพสวยแบบนี้นะครับด้านหลังเขียนว่า หลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจาน ตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเป็นเหรียญกระไหลทองกรรมการสวยๆนะครับ อายุ103 ปีแบบนี้นะครับพี่ๆ FC ครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ดูนะครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมต่อโค้ดเลข1นะครับคมชัดเจนเดิมดีสวยๆแบบนี้ จัดให้ FC 500 บาทนะครับ500 บาท ต่อมารายการที่6นะครับจะเป็น พระรอดหนองมนนะครับองค์นี้เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับ FC เป็นพิมพ์พระรอดหนองมนนะครับแล้วดู ความเก่านะครับเห็นไหมเนี่ยผมได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะได้มาสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะครับดูคราบไขตะกั่วร่องรอยนะครับ ความเก่าเนี่ยเก่าจริงเลยนะครับองค์นี้ไม่ได้แกล้งเก่ากันเลยนะครับ FC ท่านใดท่านไหนชอบนะครับ ชักช้าไม่ได้นะพี่นะผมบอกได้เลยพระแบบนี้นะพี่ช้าเนี่ยเสร็จท่านอื่นหมดนะครับ นี่นะครับเป็นพระรอดหนองมนนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC 500 บาทนะครับ500 บาทรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับจะเป็น พระพุทธโสธรนะครับรุ่น80 ปีกรมตำรวจนะครับแบบนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับอยู่ในเลี่ยม กรอบไมคอนนะครับนี่ สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นเนื้อสามกษัตริย์แบบนี้เอาไป650 บาทนะครับ650 บาทพร้อมเลี่ยม ตลับไมคอนนะครับองค์พระสวยมากนะครับ FC ครับ องค์พระสวยมากนะพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ650 บาทรายการที่7นะครับรายการที่7 ต่อมารายการที่8นะครับเป็นนางกวักเนื้อสำริดนะครับหล่อเก่าโบราณแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นของ สายไหนเหมือนกันนะครับพี่แต่ได้ความเก่าแน่นอนนะครับได้ความเก่าแน่นอนครับนี่นางกวักเนื้อสำริดนะครับได้มา1รายการนะครับ FC วันนี้ แบ่งปัน400 บาทนะครับองค์นี้ นางกวักนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆ FC ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ400 บาทนะครับนางกวักเนื้อสำริดเก่าๆนะครับ ไม่ทราบสำนักนะพี่นะไม่ทราบสำนักรายการที่8ต่อมารายการที่9เป็นพระพุทธชินราชนะครับของหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่เนื้อเนี่ยแบบว่าเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อแบบว่าผิวกลับดำแบบผิวหิ่งๆนะครับผิวหิ่งๆ เป็นพระหล่อโบราณนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่ด้านใต้ฐานเนี่ยจะเป็นอกเรานะครับ FC จะเป็นอกเรา นี่นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ FC นะครับได้เช่าหากันเอาไป500 บาทนะครับ500 บาทรายการนี้นะครับชินราชปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับวัดกิ่งแก้ว สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ นานๆเจอนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับจะเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะครับเนื้อเงินนะครับ FC ดูรอยจานก่อนเนี่ยผมให้ดูรอยจานก่อนนะครับเห็นไหมรอบๆเหรียญนะครับมีรอยจานทั่วเลยนะครับ FC แล้วด้านหลังเนี่ยก็มีรอยจานทั่วเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นของสายอาจารย์เฮงไพวันนะครับพระพรหมแบบนี้นะครับนี่เป็นพรหมสีหน้านะครับนี่ และดูจานนะพี่นะนี่เห็นไหม ดูรอยจานนะครับจานรอบๆเลยนะครับ FC ครับถือว่าเข้มขังนะครับดูแบบ เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่ค่อย มีเหรียญไหนที่แบบว่ารอยจานแบบนี้นะครับผมได้มา1ชิ้นก็อยากจะแบ่งปัน FC นะครับเอาไป700 บาทนะครับ700 บาทเหรียญเนื้อเงินนะครับน่าจะเป็นเนื้อเงินนะเวลาพระพรหมสีหน้าอาจารย์เฮงนะครับเหรียญรูปทรงกลมนะครับรายการที่10ต่อมารายการที่11เป็นพระปิดตานะครับ เขาเรียกว่าปิดตาท้าย กุท้ายย่านนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าพิมพ์ชีโบนะครับนี่เป็นเนื้อแร่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเนื้อแร่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมดูนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับเก่าเก็บแบบนี้นะครับสำหรับพระปิดตากรุท้ายญาตินะครับกรุท้ายญาติสวยแบบนี้นะครับสวยแบบนี้นะครับเอา400 บาทนะครับ400 บาทรายการที่11ต่อมารายการที่12นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับองค์นี้เนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับหลังยัน4นะครับหลังยัน4แล้วดูอักขระลายยันนะครับการปั๊มนะครับความคมชัดตัวเหรียญต่างๆถือว่า สวยนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับเอาไป500บาทนะครับ FC ครับขอ500บาทเนี่ย ดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับขอ500บาทนะครับพี่500บาทนะครับรายการนี้สวยใสเหมือนกันนะครับสวยใสรายการที่12 <coughs> ต่อมา <coughs> รายการที่13นะครับจะเป็น เหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนนะครับแบบนี้เป็นหล่อโบราณนะครับผิวไฟแดงๆเลยนะพี่นะ ผิวไฟแดงๆเลยพี่นี่ เดี๋ยวดูกระแสโลหะความเก่านะครับ เห็นไหมพี่ นี่มีรอยตะบงรอยตะไบนะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหล่อที่แบบว่าเก่าจัดชัดเจนนะครับอีกหนึ่งรายการเลยนะพี่นะสำหรับพระคลังหลังค้อนองค์นี้แบ่งปัน FC เอาไป500นะครับผมเอา500บาทนะครับเก่าเก็บนะครับพี่เก่าเก็บพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ ให้ไวนะครับพี่ให้ไวนะครับอย่าช้านะครับ ต่อมารายการที่14นะครับจะเป็นพระกริ่งนะครับองค์นี้ น่าจะเป็นกริ่งเก่าสายวัด ประดู่ชิมพีนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่แล้วดูนะนี่เห็นไหมมีโค้ดด้านหลังแบบนี้ชัดเจนเลยพี่กิ่งเก่าสายหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหม โอ้เม็ดผสมการตอกนะครับ เม็ดบงเม็ดบัวต่างๆคมชัดเจนสวยงามดีนะครับ นี่นะพี่นะใบหน้าใบตาติดชัดเจนนะครับขอ500บาทนะครับพี่ FC ครับเอาไป500บาทใครชอบใจตัดสินใจเช่าหาได้เลยนะครับ500นะพี่นะ500รายการที่14นะครับต่อมารายการที่15เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดปี05นะครับองค์นี้ก็คีย์เบาเนี่ยแน่นๆเลยนะครับ FC ใครชอบแบบว่าพระสวยคลาสสิกคลาสสิกก็องค์นี้เนี่ยจัดได้ไม่ต้องแบบว่า มีปัญหาอะไรเลยนะพี่นะตรงตามสเปคแน่นอนนะครับเพราะว่าพระสวยหล่อโบราณแล้วมีขี้เบ้าเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับนี่เห็นไหม ขี้เบ้าแน่นๆนะครับตามซอกนะครับ เหมือนพระเขาจะมีร่องรอยการใช้มาแล้วนะพี่นะมีคราบเหงื่อเขียวๆเนี่ยติดอยู่ที่องค์พระด้วยนะครับแต่โดยรวมดูสวยนะครับองค์นี้ก็แบ่งปันให้เช่าหากันไปนะครับ500บาทนะครับ500บาทใครชอบใจตัดสินใจโทรมาได้เลยนะพี่นะ500รายการที่15ต่อมารายการที่16นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับองค์นี้เอา500บาทเหมือนกันนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับปั๊มโบราณนะพี่นะ ได้มาสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะได้มาสวยๆเลยนะครับนี่ <coughs> พร้อมเลี่ยมนะครับพลาสติกเก่าๆนะครับก็บ่งบอกได้นะครับว่าพระเนี่ยเขาเลี่ยมไว้หลายสิบปีแล้วนะครับนี่เห็นไหม สวยงามนะครับสำหรับพระ หลวงพ่อมุ้ยนะครับรูปเหมือนปั๊มนะครับพี่500บาทนะครับ500บาทใครยังไม่มีจัดได้เลยนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่ 17นะครับจะเป็นตะกรุดเนื้อเงินนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะดอกนี้เอาไป 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับตะกรุดเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ FC ครับนี่เห็นไหม รอยจานเก่าๆแบบนี้เลยครับ รอยจานเก่าๆแบบนี้เลยครับ FC ครับนี่นะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ FC ครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม รอยจานชัดเจนดีนะพี่นะ นี่ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ FC ไปนะครับ เอาไป 1,200 บาทตะกรุดเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเดิม3นิ้วนะครับ FC ครับ2นิ้วครึ่ง3นิ้วประมาณนี้นะครับต่อมารายการที่18จะเป็นเหรียญหล่อนะครับของหลวงปู่ไปวัดกำแพงนะพี่นะอันนี้ก็หล่อโบราณนะครับพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เอา500บาทนะครับเอา500บาทเผื่อพี่ๆ FC ท่านใดสนใจก็จะได้ตัดสินใจเช่าหากันได้นะครับนี่เห็นไหม ขอ500บาทนะครับ นี่นะพี่นะ500บาทสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพระกระแสโลหะเก่านะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับผิวหิ่งๆแบบนี้นะพี่เขาเรียกว่าผิวมะขามเปียกนะครับ FC เอาไป500บาทนะครับ500บาทเดิมๆแบบนี้นะพี่ รายการที่18ต่อมารายการที่19นะครับจะเป็น พระสมเด็จนะครับองค์นี้ก็เป็นวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐาน6ชั้นอกล่องนะครับเก่าๆเดิมๆเลยครับ FC และดูเนื้อนะพี่นะหนึกๆแบบนี้เลยนะครับมวลสารจัดชัดเจนนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับเอา350บาทนะครับใครชอบพระสมเด็จนะครับองค์นี้ราคาดีด้วยนะองค์นี้ราคาดีด้วยสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสายด่วนสายตรงนะครับ095-453-3087นะครับ วัดเกตชัยโยองค์นี้นะครับ350นะครับ FC ครับ350ช้าไม่ได้นะพี่น้องนี้บอกได้เลยนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับเหรียญนี้แบ่งปัน400บาทนะครับ400บาทเป็นเหรียญหลังยัน5นะครับเป็นเหรียญหลังยัน5แบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับ ดูนะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะ ห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วดูนะครับเหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ FC เนี่ยเช่าหากันราคาแบบ เอาสัก400บาทเป็นไงพี่เหรียญนี้เอาสัก400บาทนะเนี่ยเก่าๆแบบเนี้ย ราคาดีนะครับ400รายการที่20นะครับ ต่อมารายการที่ 21 จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่อโบยนะครับพี่เป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับชิ้นนี้ก็เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทเป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมเก่าๆผิวทรายๆแบบนี้เลยนะพี่นะผิวทรายๆแบบนี้เลย สวยนะครับแบบนี้ก็ถือว่าสวยอีกหนึ่งรายการนะพี่นะใครชอบใจนะครับจัดได้นะครับพี่400นะครับ400ไม่แพงนะครับรายการนี้ ต่อมารายการที่23นะครับ จะเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับห่วงเชื่อมนะครับของ อุปชาวัดบ้านทวนนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพใช้ นะครับ FC ครับเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับนี่เหรียญเก่าเก็บเลยนะครับโบราณโบราณเลยพี่ ดูนะครับขอบตัดแบบนี้เลยนะครับ FC ได้มาสวยๆเดิมๆนะครับ นี่นะพี่นะห่วงเชื่อมเดิมๆนะพี่นะห่วงเชื่อมเดิมๆเลยเอาไป500 บาทนะครับ เหรียญนี้ขอ500 บาทนะครับสวยนะครับพี่รายการที่23ต่อมารายการที่24จะเป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบสำนักเหมือนกันนะครับแต่เก่ามากนะครับ FC ครับเก่ามากเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมใครชอบพระแบบว่าโบราณโบราณนะองค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับเดิมๆเลยพี่ผิวพายเงินนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสายหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนรหรือเปล่านะเนี่ย เป็นกริ่งดีดน้ำมนต์แบบนี้นะครับได้มา1รายการแบบหล่อโบราณนะครับ ได้มา1รายการแบบเนี่ยเลี่ยมๆหล่อโบราณแบบนี้พี่เอาไป500 บาทนะครับ500 บาท รายการนี้นะเวลารายการที่24นะครับ <coughs> ต่อมารายการที่25นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับปี08นะครับ ปี08เขาเรียกว่าทะเลซุงไหมพี่แบบนี้เขาเรียกว่าทะเลซุงไหมเนี่ยผิวเปียกทองกรรมการด้วยนะครับจัดให้ FC 400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะนี่เก่าๆเก็บเดิมๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมพระไม่ได้ใช้เลยนะครับพระไม่ได้ใช้เลยจมูกไม่มียุบไม่มีล้มนะครับ จัดให้400 บาทนะครับทะเลซุงปู่ทวดนะครับ08รายการที่25ต่อมารายการที่26นะครับเป็น เหรียญเม็ดแตงนะครับเขาเรียกว่าเหรียญ หัวแหวนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับเปียกทองนะครับพี่ปี06นะครับปี06สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เอา400 บาทเหมือนกันนะครับนี่กระไหล่ทองแชมป์เหมือนกันนะครับ2เหรียญนี้ เหรียญไหนได้หมดนะครับสวยเท่ากันเลยนะครับสวยเท่ากันเลยแบ่งปัน400 บาทนะครับ400 บาทเม็ดแตงปู่ทวดนะครับ400 บาทนะครับ FC สวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่26นะครับ ต่อมารายการที่27นะครับจะเป็น เบี้ยแก้นะครับเขาเรียกว่า เบี้ยแก้นะครับของหลวงปู่รอดนะครับ วัดนายลงนะครับนี่เป็นเบี้ยแก้ตะข่ายเพชรนะครับเขาเรียกว่าตะข่ายเพชรนะพี่นะปู่รอดวัดนายลงแล้วพี่ดูเชือกก่อน เห็นไหม เห็นไหมครับ FC ครับนี่เก่ามากนะครับเก่ามากนะพี่นะ นี่นะครับโคตรเก่าเลยพี่นี่ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่ สวยๆแบบนี้ตะข่ายเพชรนะครับ เขาเรียกว่าเบี้ยแก้ตะข่ายเพชรปู่รอดนายลงนะครับ เก่ามากนะครับ ประหลอดเนี่ยดังดีเลยนะครับดังดึบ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 เลยนะพี่นะเนี่ยของปู่รอดนะครับนายลงเนี่ยเอกลักษณ์เขาจะมีเส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ ลูกนี้ <coughs> แบ่งปัน 1,200 บาทนะครับ FC ครับ 1,200 บาท รายการที่ 27 นะครับ ต่อมารายการที่ 28 นะครับจะเป็นจระเข้นะครับของหลวงปู่นายนะครับวัดบ้านแจ้งนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะเป็นรุ่น 2 รุ่น 3 อะไรนะพี่นะมีโค้ดต่อแบบนี้แล้วเป็นเนื้อตะกั่ว ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับอีก 1 รายการนะครับอีก 1 รายการนะพี่นะเนี่ยที่ได้ความสวยความเดิมแบบนี้นะครับแบ่งปันให้ FC เช่าหากันนะครับ FC เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับเบี้ยแก่จระเข้นะครับหลวงปู่นายนะครับพี่500 บาทนะครับ ถูกเหลือเกินนะพี่นะถูกเหลือเกิน ต่อมานะครับรายการที่ 29 นะครับ29 จะเป็นพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงองค์นี้เนี่ยเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับแล้วเขา ลงรักถักเชือกไว้ด้วยพี่นี่ดูนะครับ เขาลงรักถักเชือกไว้แบบนี้ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ FC ครับ เก่าๆไว้แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่ามากนะครับเก่ามากปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับลงรัก ถักเชือกเนี่ยเห็นไหมเป็นเชือก แบบนี้เลยก็ขอแบ่งปัน200 บาทนะครับ เอา200 บาทนะพี่นะปิดตาองค์นี้นะครับเลี่ยมเงินงานขึ้นมือหนาๆแบบนี้ด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนี่ไม่แพงนะครับองค์นี้ไม่แพงนะครับ 2,000 บาทนะครับ FC ครับ 2,000 บาทรายการที่ 29 ต่อมารายการที่ 30 นะครับ จะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นปิดตาไม้แกะเก่านะครับองค์นี้ นี่นะครับอันนี้เนี่ยไม้เนื้อออกแบบว่าโซนแดงๆนะครับที่ได้มา2องค์ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบว่าองค์ดำๆนะครับ FC แล้วปิดตาก็จะเป็นปิดตาหลายมือกว่านี้นะครับอันนี้เป็นปิดตาแบบว่าเนี่ยสินมือเดียวนะครับนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เลยแล้วด้านใต้ฐานนะมีอุชฌานรงค์นะครับรอยจานชัดเจนนะครับพี่รอยจานชัดเจนแบบนี้นะครับเก่าเก็บนะครับอีกหนึ่งรายการน่าเช่าหาอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้แบ่งปัน 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่30นะครับ ต่อมารายการที่31นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับองค์นี้ก็เปียกทองกรรมการนะครับเปียกทองกรรมการเอาไป500 บาทนะครับ500 บาทนะพี่นะเห็นไหม วัดระหารไร่นะครับจังหวัดระยองนะครับ นี่นะพี่นะเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับแล้วดูนะพี่นะโค้ดต่อคมชัดนะครับใบหน้าใบตานะครับ สวยเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ สวยเดิมๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับนี่500นะครับเอา500 บาทแล้วกันรายการที่31นะครับต่อมารายการที่32อันนี้เนี่ยจะเป็นเขี้ยวหมูนะครับแกะเป็นรูปเสือเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านใดด้วยนะพี่นะนี่ เก่ามากนะครับเก่ามากนะเป็นเขี้ยวหมูนะครับ นี่เขี้ยวหมูตันนะครับแกะเป็นรูปเสือแบบนี้นะครับเอาไป700 บาทนะครับตัวนี้700 บาทความยาวเนี่ยเกือบ4 นิ้วเลย และดูความเก่า เห็นไหม เก่าๆแบบนี้นะพี่นะ ศิลปะการแกะฉ่ำๆเลยพี่ ฉ่ำเก่านะครับฉ่ำเก่า เดี๋ยวดูนะพี่นะเดี๋ยวดูนะครับนี่นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC 700 บาทนะครับเขี้ยวหมูแกะเป็นรูปเสือเก่านะครับรายการที่32นะครับ FC ต่อมา33นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับอันนี้เป็นสายใต้นะพี่นะเอา400 บาทนะองค์นี้400 บาทแล้วดูเนื้อทองแดงนะครับเป็นทองแดงเถื่อนเก่าๆโบราณโบราณนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ FC ครับนี่ นะครับชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะพี่นะเก่าบึกนะครับเก่าบึกแบ่งปันนะครับให้เช่าหากันนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทองค์นี้ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่นานๆเจอนะครับรายการที่33ต่อมารายการที่34นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงคุกรักนะครับเก่าเก็บเดิมๆสวยๆอีกหนึ่งรายการนะครับที่ได้มานะพี่นะเอา500 บาทนะครับ500 บาท สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับต้องบอกตามตรงนะพี่นะไม่ค่อยได้เจอนะครับปิดตาปู่ไข่ เชิงเลนนะครับ สวยนะครับพี่ สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่34นะครับ34 ต่อมารายการที่35นะครับเป็นพระกริ่งนะครับสายวัดบวรนะพี่นะเขาเรียกว่ากริ่งปาวเลศนะพี่นะองค์นี้ กริ่งดังฟังชัดด้วยนะครับกิ่งปาวเลศวัดบวรนะครับเนื้อแบบว่าเป็นพวกเนื้อสำริดนะครับเก่านะครับพี่เก่านะครับแบบนี้เอา700 บาทนะครับ700 บาทนี่ดูใบหน้าใบตานะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้นะพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหมเม็ดบงเม็ดบัวนะครับฐานเถินร่องรอยการหล่อโบราณนะครับถือว่าเป็นพระหล่อโบราณสวยอีกหนึ่งองค์นะครับนี่เห็นไหมพี่ นี่นะครับเก่าเลยนะครับ แล้วดูด้านใต้ฐานนะเจาะรูอุดกริ่งมาพร้อมสวยๆแบบนี้นะครับก็จัดไป700 บาทนะครับรายการที่36นะครับ36ต่อมารายการที่37นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะครับวัดหนองปลาหมอนะครับ FC องค์นี้เป็นหล่อโบราณนะครับรุ่นแรก หลวงพ่อยอดนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับเอาไป 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ใครชอบใจพร้อมจัดได้เลยนะครับจัดได้เลยนะครับไม่ต้องรอแบบว่า ตัดสินใจองค์นั้นองค์นี้นะครับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าพระสวยเก่าๆแบบนี้นะพี่นะไม่ค่อยมีมานะครับถ้าช้าก็อดเท่านั้นแหละพี่ เอาไป 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทรายการที่ อย่าเพิ่งนะ36นะพี่นะรายการที่36ต่อมารายการที่37นะครับ จะเป็นเหรียญพระปฏิมากรมงคลบพิตรนะครับศรีอยุธยานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงด้วยพี่เอา500นะครับ FC ครับเอา500 บาทนะครับเดิมๆสวยๆเก่าๆแบบนี้ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมขอบกระบอกนะครับ เหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอ นี่ศรีอยุธยานะครับ มงคลบพิตรแบบนี้เลยนะครับก็แบ่งปันให้ FC ได้เช่าหากันนะครับ500นะครับ500รายการที่37ต่อมารายการที่38นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐเนื้อเงินรุ่นแรกนะครับเนื้อเงินรุ่นแรก เดี๋ยวดูนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวดูเลยนะครับนี่เห็นไหม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับนี่เห็นไหมแล้วยิ่งเป็นเนื้อเงินด้วยพี่พูดยากนะครับความหายากเนี่ย พูดยากเลยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ สวยๆแบบนี้แล้วดูนะครับเห็นไหม เหมือนมีเส้นรางรถไฟคู่นะครับแต่แบบเหรียญเขาใช้มาบ้างมันก็จะแบบ มองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนื้อเงินรุ่นแรกเลี่ยมเงินงานขึ้นมือหนาๆแบบนี้นะครับเอาไป 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท รายการที่38นะครับ ต่อมารายการที่ 39 นะครับ เป็นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะพี่นะ เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณ เอา 1,800 บาทนะครับ นี่พ่อคงบางกะพ้อมนะครับ ใครชอบนะครับ เก็บทั้งเหรียญทั้ง รูปหล่อของท่านเนี่ยถือว่า สุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ ถ้าใครเก็บพร้อมเนี่ยผมว่า ถือว่าก็ คงศรัทธาในองค์หลวงพ่อสุดๆนะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อนะครับ พิมพ์อรุณเทพบุตร หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ นานๆเจอนะพระสวย ใสๆแบบนี้นะพี่ได้มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้นะครับ แบ่งปันให้ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ต่อมารายการสุดท้าย รายการที่ 40 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ ปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมจับขอบเงินโบราณแบบนี้นะครับ นี่นะพี่นะเงินเก่าเงินโบราณนะครับ ไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะพี่นะ ไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะครับ แบ่งปันให้ FC นะครับได้ เช่าหากันนะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ FC พร้อมเลี่ยมเงินนะครับพี่พร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับสภาพใช้แบบนี้ถือว่าคลาสสิกมากนะครับไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ